สรุปว่าแหวนสีอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับช่วยเลือกหน่อย
ชอบสีแบบไหนครับ สีชมพูเหรอ
อืมสีชมพูก็น่ารักดีแต่ว่า หนูไม่รู้ว่ามันมีหลายสีมากเลยอะ
สีที่ เท่าไหร่ครับมีกี่สีครับเจ็ดเหรอแปด กี่สีครับ
อืม มันมีประมาณ
เดี๋ยวนะผมไม่เลือกแหวนเนี่ยคือ จ่ายก่อนครับจ่ายก่อน
เจ็ดสี เท่าไหร่ครับ
ไม่ต้องมีค่าบริการกันบ้างนะครับ แซวเล่นครับแซวเล่นแซวอุ้ย ขอบคุณครับผม อ๋อมีสีอะไรบ้างครับพูดให้หน่อย
มีสีม่วงสีชมพู
เสียงแปลกแล้วครับ
สี ฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดง
น่าจะผม ปกติเลยปะ
ครับประมาณนี้
อืมชอบโทนเย็นหรือโทนร้อนครับ
หนูชอบโทนเย็น
โทนเย็นก็เป็น อุ้ยท้องร้องเหรอครับ
หึ ท้องพี่หรือเปล่า
อ๋อโอเคครับผมขอกินข้าวด้วยนะครับ
ไม่เป็นแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะเราขอเวลาแป๊บนึง แป๊บเดียวประมาณ
โอเคครับ
1 นาที
มีใครแบบเอ้ยมองท้องตัวเองปะเอ้ยจับท้องตัวเองไหมครับเมื่อกี้ <laughs> มีใครจับท้องตัวเองไหม <laughs> ใครที่นั่งดูอยู่มีใครจับแบบเอ้ยกูหิวเหรอวะเพิ่งกินไปไม่ใช่เหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีปะ
แล้วครับ
มีปะ ครับผม
เอาสีอะไรดีครับสรุป
สีโทนเย็นมีกี่สีครับสี่สีแล้วครับเบอร์สาม
อืม ไม่แน่ใจอ่ะ
อ้าว หึ เรียกหรือยัง
ยังเลย
ดูสิครับดูสิครับว่ามีสีอะไรบ้าง
เอางี้ ชมพูกับสีฟ้าสีอะไรดีครับ
ชมพูกับสีฟ้าเหรอครับ
ใช่
เอาเป็น ชมพูก็ได้ครับ ได้ก่อนเพื่อน ก็ JK อ่ะมีใครไม่รู้จักสกอต JK ป่ะครับสกอต JK อะแก๊งที่ใหญ่ที่สุดใน FiveM อ่ะเหี้ย
โอเคครับ
อะไรนะครับ
โอเค ถ้าสีชมพูเลือกแล้ว
อ้าวเรื่องใช่ไหมครับ ได้เหรอครับ
ยังไม่ได้เลยครับ
โอเคครับ เสียงแปลกอยู่แล้ววันนี้เพราะว่าใช้ไมค์สองตัวครับเดี๋ยวพรุ่งวันที่ปลดแบนก็น่าจะปกติ อุ้ยขอโทษครับ เจ็บไหม
อืม
ไม่เจ็บใช่ไหมครับ
ไม่เจ็บครับ
โอเคครับ ไม่เจ็บสักหน่อยอ่ะ หึไม่เจ็บสักหน่อยเหรอ
แต่นิดนึงนะ
หึ
แต่นิดนึงนะ โอ้หน่อย
อืม อืม โอ้อะไรครับ ไม่มีนะครับโอ้ที่เนี่ย
โอ้หน่อย
no
ยังไง
อ้าว ไหนครับเจ็บตรงไหน
เจ็บตรงแก้ม
อืม ใช่เหรอเมื่อกี้ เหมือนว่าจะเข้าขมับไปแล้วครับ
ใช่ เจ็บเจ็บ
ตรงไหนครับ อุ้ยนี่ไงมาแล้วเนี่ย
ใช่
เฮ้ยทำไมน่ารักจัง ใช่ไหมครับทำไมน่ารักจังใช่ไหม
ครับ น่ารัก ทำไมน่ารักจัง
หมายถึงอะไรครับ คือ หมายถึงแหวน
<chuckles>
เอ้า
อืม
เอ้า
หมายถึง
อะไรครับ
ครับ เฮ้ยน่ารักจังน่ารักมาก
แหวนเหรอครับ อืม
อืม คนนี้
อ้าว นึกว่าแหวน
แฟนก็น่ารัก ไม่เท่าพี่
หึ อะไรนะครับ
นะคะไม่เลิฟ ไม่ครับ
ฮะฮะฮะ
เองนะ เลิฟ
ฮะ
มันโดนมันหายไปหรือเปล่ามันพามันอันนี้เปล่า ใช่ไม่ไม่นะยังไม่ว่าง โอเคครับ น้องโทรมา
โอเคครับ เลิกแล้วนี่กินข้าวแล้วด้วย เจอกันแล้วด้วย
อืม
ไปดีกว่า
อ้าวไปแล้วเหรอ
อือหือ
ไปแล้วเหรอ
อือหืออือหือ
ไปแล้วเหรอไปจริงอ่ะ ไปจริงเหรอ มีอะไรจะทำให้ดูอืมแป๊บนึงนะ
อือหือ อะไรครับ อืม แอบแตะอังเหรอ
ฮะ ไม่ได้แตะอ่าง
จับเอวได้ไง
ไม่ได้จับเอวไม่โดนเอวซะหน่อย
โดนอยู่ครับเนี่ย
ไม่โดน
โดน
ไม่โดน
ไม่โดนได้ไงโดน
ไม่โดน
จับไหล่เหรอครับ
ใช่ครับไม่โดน
เพราะว่าไหล่โดนจอใช่ไหมล่ะเพราะผมมันหล่อโดนใจไง
ด้วยหมายถึงว่า โดนแค่เสื้อ ไม่โดนตัวด้วย นี่ไงจ๊ะเอ๋
อือหือ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ไหนวันนี้แต่งตัวแนวอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
อาราลี่ ใส่รองเท้าบิ๊กไซส์กับกางเกงตัวใหญ่
ใช่ เห็น เห็นไหม ว่าแว่นมันเป็นแบบนี้ถ้ามันติดหมวก
ก็
เนี่ย
ไม่แย่เนี่ยครับ
ไม่แย่แต่ว่ามันเป็นหมวกสีชมพูมันก็จะเป็นแว่นสีชมพูอะ แต่ที่หนูเคยใส่เป็นแว่นสีดำ
อืม
หนูไม่เคยใส่แว่นสีขาว
แล้วไงครับ
ไม่เป็นไรครับ
แล้วไม่เคยใส่แว่นสีขาวแล้ว
ก็พี่ทักว่าแว่นสีขาวคืออะไรหนูก็เลยงงว่าแว่นสีขาวคืออะไร
ก็ให้ใส่แว่นสีขาวครับ
พี่อยากให้หนูใส่แว่นสีขาวใช่ไหม
ให้ลอง
อ๋อ แล้วเป็นไงครับน่ารักไหม
ได้อยู่ครับ อะไรครับ หันหลังทำไมเอ่ย หึ หึ
ได้อยู่
ทำไมอ่ะก็มันคือการลองไงก็ได้อยู่ ทำไมอ่ะ
ได้อยู่คือได้จริงไหม มันได้จริงๆใช่ไหม
ได้สิครับทำไมจะไม่ได้อ่ะ
ได้อยู่นะ
หึ
มันเหมือนมันได้อยู่อะแต่มันไม่ได้อะแต่มันได้อยู่อะ
ก็ไม่ได้แย่นะ แต่อันเก่ามันไอ้นี่ครับ อันเก่าทำไว้ น่ารักกว่า อันนี้ก็ได้อยู่
อืม ใช่
ไม่อะ
ไม่ทำไม ถ้าพี่ชอบก็โอเค
อือหือ เป็นไงบ้างครับ เรื่องเมื่อคืนไม่เห็นเล่าให้ฟังเลย
อุ้ย อยากฟังเหรอ
อือหือมีอะไรบ้างครับเมื่อคืน
ก็ เมื่อคืนเหรอ ก็หนูก็มีเรื่องเฉยๆ เอาประชาชนแต่
จบยังครับ
จบแล้วครับจบแล้ว
เก่าจังครับ
<laughs>
อืม
ไม่ไม่ใช่ไม่ได้เก่า
แบบนักเลงเหรอครับนักเลงเหรอครับ
ไม่ได้นักเลง
ตอนแรกบอกว่าไปช่วยชุบเขาไม่ใช่เหรอครับไปช่วยชีวิตอะ
ใช่ไปช่วยชุบแต่ว่าเขาลงกันมาเต็มเลยบนเขา
ปฐมพยาบาลไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วทำไมไปทุบเขาล่ะครับ
ไม่ ไม่ได้ทุบนะทุบใคร
อ้าว ผมนี่ไงครับคุณยังจะถามอีกเหรอ
ไม่ได้ทุบใครเลย
เต็มหัวเลย
จริงๆยังไม่ได้ทำใครเลย
นายดอบไง เพื่อนตกใจไหมครับตอนที่เขาไปที่สุสานกันอะ ตอนที่เจอเซอร์ไพรส์อะ
อืม ตกใจครับตกใจ <laughs> ใครไม่ตกใจ
ไม่ได้เป็นไรใช่ไหมครับคนในแก๊งครับ
ไม่ได้เป็นไรครับแบบว่าแค่คุยพยายามคุยให้มันจบ
อะไรอะ เขาประกาศว่าอะไรครับอ่านภาษาไทยไม่ออกครับไม่ได้เรียนมา
เร็วนี้จะมีสควิดเกมชิงเงินรางวัล OC รวมมูลค่า30,000 บาท รอติดตามรายละเอียด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ พอดีว่าเรียนไม่จบอนุบาลสองอะ
โอ้ยงั้นก็ยังเป็น เด็กที่ยังไม่ขึ้นปหนึ่งเลยสิ
ใช่ครับ
งั้นก็ยังเป็นเด็กเล็กอยู่เลยนี่ แต่แค่อายุเยอะ
ถ้าตามวุฒิก็ใช่ครับ
งั้นก็ยังเป็นเด็กที่ยังไม่ขึ้นปหนึ่งเลยนี่
ใช่ครับ นี่คืออะไรครับเนี่ยหมายถึงอะไรครับ หมายถึงอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่า
อ๋อโอเค อายุเยอะเหรอครับ
ฮะ
ใช่ไหม
พี่บอกหนูว่าพี่อายุ130กว่าปี
หนึ่งร้อยเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อย
130เท่าไหร่
สามสิบ 33
ไปจำอายุใครมาครับ
อ้าว138
อือฮึ ก็ถือว่าความจำมันโอเคอยู่นะ
จำได้ครับจำได้
โอเค โอเคดีใช่ไหมครับไม่เป็นไรนะ
โอเคเนี่ยครับไม่เป็นไร พี่ล่ะ
นะเรื่องอะไรครับ
ไม่รู้ครับ ถามเฉยๆโอเค
ไม่มี
ไม่มีก็โอเคแล้วถ้าไม่มีเรื่องเครียดใช่ไหม
อือฮึใช่ครับไม่มีไม่มี โอเคจริงนะ
โอเคจริง เดี๋ยวพี่เราก็โอเคแล้ว
โอเคครับ
ว่าแต่เมื่อไหร่นะ ที่พี่จะได้ไปบินไปที่อื่นอ่ะ
อืม นั่นน่ะสิ วันนี้หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ พี่บอกวันก่อนว่าอีก2 วันให้คำตอบได้
แล้วบอกว่าไม่อยู่แล้วครับ
อืม
จะเหงาไหม
อืม อืม แต่ว่ามันเหงาไหมมันก็เหงาแต่ว่าพี่ก็ไปทำธุระนี่
อืม
หนูรอได้ รอแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันไง
อืม ถ้า จะรู้แหละว่าต้องอันนี้หรือไม่ไม่ต้องทำหรือไม่ต้องทำต้องไปหรือไม่ต้องไป
ไม่เป็นไรครับเต็มที่นะ เต็มที่กับตรงนั้นก่อน แบบว่า ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรถึงตรงนี้เลย หนูรออยู่
จริงเหรอ
ใช่ ก็เหงาแต่ว่าก็คิดถึงมากกว่า
หึ อาศัยเหรอครับอันนี้
เปล่านะครับ <laughs>
อะไรครับ นู่น ถ้าสมมติอยากเจอต้องทำไงครับถ้าสมมติว่ามาเจอไม่ได้ต้องทำไง นู่น
เจอไม่ได้ต้องทำยังไง อืม พี่บอกว่า ถ้าพี่ไม่ได้คุยกันเลยก็คือไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วย แต่ว่า ถ้าคิดถึงก็ให้มองดวงจันทร์ไง